สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งนะครับ โอ้ เพิ่มสีสันให้เจ้านมเย็นหน่อยครับ จัดไฟครับ นี่อู้ ดูเป็นยังไงบ้างครับ ข้างบนตรงเมื่อก่อนไอ้ตรงกระเช้านั้นหลอดหนึ่งครับ เห็นไหม เป็นสีน้ำเงินเลยครับ โอ้ ดูสวยแล้วครับทีนี้ แล้วก็จัดตรงนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งหลอดครับ โอ้ ดูไกลๆดูเท่เลยครับ นี่ ตรง กระบะครับ กระบะใส่4หลอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ จัดจ้านเลยครับ กระบะใส่4หลอดเลย เป็นยังไงล่ะ วัยรุ่น นี่ครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนอนบ่อครับ นี่ มาดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลย <sighs> อยากล้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ล้างดีกว่า จะล้างแต่ฝาครอบครับ กับหัว ในใจจริงอยากล้างทุกวันแหละครับ บนกระเช้าก็1หลอดครับ โน่น เห็นไหมเมื่อก่อนจะมีแต่ไฟตรงป้ายไฟครับ ก่อนจะมีแต่เพาะไฟตรงป้ายไฟเฉยๆ ผมเลยจัดใส่ครับ1หลอด ดูสวยเลยทีนี้ โอ้โห สุดจัดเลยครับ เดี๋ยวพามาดูย้ายแบตด้วย นี่ ผมย้ายแบตแล้วนะครับ เมื่อก่อนแบตมันจะ อยู่ข้างล่างนี่ครับ เมื่อก่อน ผม ย้ายมวลแบตอยู่นี่นะครับ นี่รอยเห็นไหม นี่รอยแบตครับ อยู่นี่ ผมก็ย้ายขึ้นมาบนย้ายมานี่ครับ ท่อก็เมื่อก่อนต่ำมากเลยครับ ต่ำนี่ประมาณนี้แหละ ผมก็เลยย้ายขึ้นมาข้างบนครับ โปโลก็เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้นี่ นี่ครับ ตัวจามอ่ะ ผมก็ย้ายมาข้างหน้าครับ มาข้างหน้าอีก เดี๋ยวต้องล้างหน่อยครับล้างพวกท่อพวก หัวนะครับ <coughs> ต้องล้างหน่อย ไม่ล้างก็โอ้ยดูไม่ได้เลยครับ <coughs> ไม่ได้ทำคลิปให้ FC ได้ดูเลยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม <coughs> ผมเห็นแล้วนะไฟเลนอะ ดวงละ450 บาทครับ แต่ผมจะเอาเป็นสีแดงครับ ผมว่าจะเอาเป็นสีแดงครับสีแดงแล้วก็เขียวหรือแดงน้ำเงินก็ได้ครับ <coughs> จะเอามาใส่ข้างๆใส่ข้างๆครับ ใส่สองข้างเลย เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น วัยรุ่นนอนบ่อก็จะประมาณนี้แล้วครับ บางคนก็โอ้โหว่าผมเหลือเกินครับอย่างงู้นอย่างนี้ ผมอยากให้มาขับดูหน่อยครับ ผมนี่กว่าจะได้หลับได้นอนนี่มันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับแต่ละวัน ผมต้องมาล้างนะครับต้องมาเช็ครถเช็คอะไร บางคนก็ไม่เข้าใจผมก็โอ้ย พูดว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกได้เลยครับว่าหน้างานรถดินแต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันสักวันนะครับ หน้างานรถดิน มันไม่เหมือนรถล่องครับ ไม่เหมือนรถล่อง ที่จริงผมอยากได้สีเขียวนะครับแต่มันไม่มีเนาะ <coughs> มันมีไม่ครบครับมันมีแค่2หลอด ผมก็เลยไม่เอามาผมก็เลยจัดสีน้ำเงินมาหมดเลยครับ เดี๋ยวจะลงดั้มให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะลงดั้มให้ดูครับ นี่ เป็นไงล่ะวัยรุ่น จับไหมล่ะ เฮ้ย ไม่อยากจะเอ่ยครับ นี่ ไฟท้ายก็ติดปกติโอ้ยดินครับยัดเต็มเลย ต้อง นี่แหละครับถ้าไฟท้ายมันอยู่ล่าง ช่วงเราเทอัดกอง ถอยอัดอะไรเงี้ยครับ เต็มแล้ว เป็นไงล่ะวัยรุ่น สวยเลยครับสวยเลย ครับข้างๆก็จะออกแบบ ออกเขียวๆเงินครับ